สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับครัวคุณพ่อ วันนี้เห็นปลากับหมูนะครับ วันนี้คุณพ่อทำอะไรให้ทานครับผม
เอาหมูก่อน
นี่นะหมู
อ่าวันนี้พ่อซื้อซี่โครงซี่โครงหมูมากิโลหนึ่งเอามาหมัก จะย่างซี่โครงหมูให้แม่กิน แม่อยากกินซี่โครงหมูย่าง
อ๋อ
สั่งมาพ่อเลยไปซื้อมากิโลหนึ่งจากตลาดนัดเมื่อกี้
เหรอ น่าจะหมักสูตรลับแล้วเนี่ย เห็นพ่อนั่งทำอยู่
สูตรลับสูตรลับบอกใครไม่ได้ สูตรเนี้ยถ้าใครอยากได้สูตรหมักเนี่ยต้องเสียเงินไม่ต่ำกว่าสองสามล้านอ่ะพ่อถึงจะบอก แต่ก็โอเคอ่ะ ส่วนเมนูที่สอง
นี่เห็นมีท้องปลาสวายอยู่ พ่อทำเมนูอะไรเนี่ย
เมนูที่สองก็คือไอ้นี่ปลาสวาย ก็จะทำแกงปลาแกงเผ็ดปลาสวาย ใส่หน่อไม้ดอง
นี่ครับหน่อไม้ดอง
อ่า เดี๋ยวเราเอาแบบนี้แกงเผ็ดกะทิ แกงเขาเรียกชื่อแกงว่าอะไรไม่รู้นะ แต่ว่าแกงเผ็ดกะทิปลาสวายใส่หน่อไม้ดองดีกว่า
อ่า
อืม
และมีนอกจากปลากับหน่อไม้ดองมีอะไรเนี่ยเห็นมีอยู่
อ๋อ อันนี้ไม่ได้มีอะไร อันนี้เครื่องพริกแกงเผ็ดโขกหยาบ
แกงเผ็ดโขกยา
โขกหยาบ ส่วนอันเนี้ยพริกพริกแดงจินดาผ่าซีก
เขาต้องใช้ฟิกพริกไอ้นี่ไม่ใช่เหรอที่เป็นเม็ดใหญ่ๆอ่ะ
เขาจริงๆแล้วเขาใช้พริกชี้ฟ้าแดง หั่นเฉียง เอาโรยตอนที่ว่าแกงสุกแล้วเนี่ยเพื่อเพิ่มความสวยงาม
อ๋อ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย
อ๋อ
พ่อก็เลยมันไม่มีอะนะพ่อก็เลยเอาพริกนี่เลย ไม่ต้องเสียเงินซื้อเอาพริกที่อยู่ในตู้เย็นเราเหลืออยู่นะ
และ
เอามาผ่าเพื่อเพิ่มสีสัน
และนี่
แล้วส่วนเนี้ย
และนี่
ใบกะเพรา
ใบกะเพรา
ใช้สำหรับใส่ลงไปหลังจากแกงสุกแล้วเพื่อดับกลิ่นคาวเพิ่มความหอม
อืม
ส่วนนี้ใบมะกรูดก็เพื่อดับกลิ่นคาวเพิ่มความหอมเหมือนกัน
เหรออืม
อืม
น่าทานนะเนี่ย พ่อเคยทำเมนูนี้ไปแล้ว
ส่วนนี้ส่วนนี้ลืมไปเกือบลืม present กะทิกะทิอร่อยดี ซื้อมาซื้อมาครึ่งลิตร
ใช้หมดเลยไหมเนี่ยพ่อ
ใช้หมดเลย เพราะว่าเราต้องเติมน้ำผ่าลงไปให้เป็นหางกะทิไง อันนี้หัวกะทิครึ่งลิตร
อืม
แล้วเราพอเราเคี่ยวปลาจนสุกแล้วเราก็เติมน้ำผ่าลงไป
แล้วคุณพ่อจะทำตอนไหนเนี่ย พี่แอมออกไปรับแม่นานแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราออกไปทำแกงเผ็ดหน่อไม้ดองใส่ปลาสวาย แกงกะทิเผ็ดหน่อไม้ดองใส่ปลาสวายก่อนเลยดีกว่า ไปเดี๋ยวออกไปทำกัน
โอเคครับผม เริ่มแล้วนะครับ กำลังจะเตรียมทำแล้ว
สำหรับแกงเรากะทิลงก่อนอันดับแรกซูมเข้ามาใกล้ๆนะ จะเคี่ยวกะทิให้แตกมัน อุ้ย เคี่ยวกะทิให้แตกมันก่อน ครับก่อน
กำลังจะใส่พริกแกงลงไปเคี่ยวแล้วนะครับผม
พริกแกงเผ็ดพริกแกงเผ็ดเคี่ยวให้แตกมันเลยทีเนี้ย อ่ะสกุลหยิบอันนี้ไปลูก ต้องรอเคี่ยวให้แตกมัน แตกมันเราจึงจะเติมกระหางกะทิลงไป
รอมันมันแตกนะครับผม
กะทิแตกมัน ซูมเข้ามา
นี่นะครับ กะทิเริ่มแตกมันแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่กะทิเข้าไปเพิ่มอีกนะครับผม
กะทิครึ่งลิตรก็พอดีแหละ กับปริมาณปลาและ หน่อไม้ปริมาณวัตถุดิบ เดี๋ยวเคี่ยวอีกหน่อยเดี๋ยวเคี่ยวอีกหน่อย
พอลงถังขยะไปเลย เอาลงถังขยะไปเลย
เคี่ยวอีกหน่อยแล้วก็ไอ้นี่ เติมหางกะทิเข้าไป
นี่นะครับ มันต้องใส่น้ำเข้าไปใช่ไหมพ่อ
ป๊อป ป๊อปอืมป๊อป
อ้าว
ขาดน้ำตาลเติมน้ำตาลลงไปหน่อย อีกหน่อยเนี่ย
พ่อใช้น้ำตาลอะไรเหรอ
น้ำตาลมะพร้าว
ไม่ต้องห่วงนะครับ มือนี้พ่อล้างสะอาดแล้ว
ขาดน้ำตาลเติมน้ำตาลลงไปหน่อย
นี่นะครับ เดี๋ยวเรารออะไรเนี่ยพ่อ
ขาดแค่เค็มกับน้ำตาลเลยลูก อย่าไปคนมันเดี๋ยวมันคาว
อืม พ่อทำไมมันดำแบบเนี้ย
ทำพร้อมกันกับแกงเมื่อกี้ไปดูแกงไง ไฟลุกเลยตรงเตา
เหรอเสียดายเลย
แต่ไม่เป็นไรมันไม่ได้โดนตรงเนื้อ พอกินได้หรอกมั้ง
เอาก็ลองดู ใส่ใบกะเพราใช่ไหมพ่ออันนี้
อืมแกงสุกแล้ว
แกงสุกแล้ว แม่กลับมาน่าจะได้ทาน
พอดีนะ กระดูกหมูแล้วดูกระดูกหมูให้ไฟลุกนะ คัดได้แล้วปะ
ต้อง อะไรนะ
ตัดได้แล้วเราก็ไปดูกระดูก
นี่นะครับ คุณพ่อกำลังย่างใกล้จะเสร็จแล้วนะครับน่าจะพอดีกับเวลาที่คุณแม่จะมาถึงบ้านนะครับผม
เหลือตะแกรงสุดท้ายพอดีตะแกรงแรกมันไหม้ไหม
แต่ก็ไม่ได้ไหม้หมด
ตะแกรงแรกไหม้สีไม่สวยตะแกรงนี้นะ
แต่รสชาติก็พอได้อยู่นะครับตะแกรงแรกอร่อยเลยแหละครับ
โอเคเลย รสชาติเป็นไงที่ที่ให้โชกุนชิม
ก็อร่อยก็เหมือนเหมือนไม่ได้ไหม้นะไอ้ที่มันไหม้ไหม้มันไม่ได้ออกรสชาติมาก ก็เหมือนปกติแหละ
มันได้กลิ่นเครื่อง
ได้กลิ่นที่พ่อหมักอะ
หมักดองหรือเปล่า
ที่พ่อหมักไว้อะตอนแรกอะ ซอสอะไรของพ่อ เดี๋ยวรอชมตอนจัดขึ้นโต๊ะนะนะครับผม เอาละครับแกงเผ็ด อะไรนะปลาสวายใช่ไหมพ่อ
อืมเป็นปลาสวาย
ใส่หน่อไม้ดองกำลังจะขึ้นโต๊ะแล้วนะครับผม
แต่ว่าวันนี้พ่อไม่ชิมเลยนะ
ครับ
อือหือกลิ่นหอมตลบอบอวน
ให้คุณ ถือไม่ได้
เธอเหรอ
มันเปื่อยเกินไปหรือเปล่าน้องแอม
ไม่เปื่อยหรอก
แบบพุงพุงมันแบบ พุงมันยุ้ยเลยนะพุงมันยุ้ยยุ้ยไขมันเลยนะ
ก็บอกว่าถ้าสมมติว่าต้มไม่เปื่อยมันก็
ถ้าต้มไม่เปื่อยมันจะ
อืมมันจะแข็ง
มันจะนั่นเลยนะลูก
มันจะแข็ง
มันจะ มันจะคาว ถ้าต้มไม่เปื่อยแล้วมันจะคาวปลาสวายต้องต้มให้เปื่อยนุ่ม ให้เปื่อยนุ่มให้มันแบบเด้งบึงบึงบึงเลย พุงต้องพุงใสๆอุ้ย
ไม่อะไรเธอ
สีในหม้อสีสวยมาก
สีได้ไหมลูก
สีสีสีในกล้อง
สีในหม้อเหรอ
สีในกล้องในกล้อง
เนี่ยเวลาช้อนต้องเอาช้อนส้อมช้อนนะลูกเดี๋ยวมันจะแตกมันมันอร่อยมาก ปลาสวายเขาต้องกินมันๆอย่างเงี้ย แอมดูดูมันเห็นปะ
อ๋อ
อืม
มันแตก
มันมันต้องต้องตึงแบบเนี้ย แล้วเปื่อยต้องเปื่อยแบบนี้ถ้าไม่งั้นเนี่ยพวกต้มพวกเนี้ยเราต้องถึงพริกถึงขิงแล้วก็ต้องต้มให้เปื่อยจริงๆในน้ำร้อน
พอแล้วเหรอ
อันนี้ซี่โครง หมูย่างนะครับ เมนูครั้งแรกดำปิดปีเลย ไฟลุกไม่เคยย่างสักที แต่ก็ไม่รู้รสชาติจะออกมาเป็นยังไงนะ ซี่โครงหมูย่าง ซื้อมาตั้งกิโลหนึ่ง ขึ้นโต๊ะแล้วนะครับ แกงเผ็ดปลาสวายหน่อไม้ดอง
ต้องกินดำ
แกงกะทิ แกงเผ็ดกะทิปลาสวายใส่หน่อไม้ดองเรียกผิดทุกที แล้วก็นี่คือกระดูกซี่โครงอ่อนหมูนะครับ ซื้อมากิโลนึงมาย่างให้ภรรยาทาน เพราะว่าเขาไม่กินหน่อไม้ดอง เพราะว่าเขาบอกบ่นปวดหลัง ส่วนนี้ก็คือผักเคียงนะครับ ไม่มีใครกินเป็น มีผมกินเป็นคนเดียว นอกนั้นคนเขากินได้เฉพาะแตงกวา ผมเห็นมะระขี้นกเนี่ยน่ากินมากเลยจัดมาสตอด้วย คุณรีบรีบกินรีบชิมรีบคอมเมนต์ที่ลูก
สักครู่
น้องแอมจะเล่นแกงเผ็ดก่อนเหรอลูก
ชิม
หนูจะเล่นแกงเผ็ดก่อนเหรอลูก น้ำแกงได้ไหมให้ลูก เอาข้อที่จริงขาดอะไรรู้ว่าเพราะว่าขาดเค็ม หรือว่าขาดอะไร
ไม่ไม่เค็มพอดีค่ะ
ๆขาดมีดขอมีดหน่อยค่ะ
พอดีเลยค่ะ
ชูคุณบอกว่าพอดี พ่องงนะ เพราะว่าขาดเค็มขาดหวานหรือเปล่าหรือว่ายังไง เพราะพ่อไม่ได้ใส่รสไม่ได้ใส่ผงปรุงรสนะ แอมลองคอมเมนต์มาดิ ว่ายังไง
ขาด
ขาดอะไรลูก
พ่อไม่ได้ใส่อะไรรสดี
อืม เพราะไม่ได้ใส่ปรุงผงปรุงรส
อร่อยอยู่
แต่ก็พอได้เนาะ
อร่อย
อืม
มันมัน
ชุกุล เล่นซี่โครงหมูก่อนหรือว่าเล่นทั้งสองอย่าง ชุกุลให้เขาให้ทำพริกป่นมะนาวให้ให้เขาด้วย ก็เลยทำพริกป่นมะนาวให้เขา
อืม
เป็นไงลูกสุกไหมชุกุล สู้ลิ้นไหม <laughs> อารมณ์ของมัน เพราะว่าพ่อถือว่าซี่โครงหมูย่างไม่ประสบความสำเร็จนะ
อร่อย
อร่อย
อืมมันมันเนาะ
กินแบบเนี้ยก็เข้า
น้องแอมชิมยังลูกซี่โครงหมูย่าง
มันมัน อร่อยดี
ส่วนส่วนแม่เนี่ยเขา เขากินยาก
ฟันมีอยู่สามซี่
ฮะ
ฟันไม่ค่อยดีแก่แล้วเออ
อืม แล้วก็ ก็เดี๋ยวซื้อหมูสามชั้นมาให้กินจะได้ง่ายๆ แล้วก็ล่อหนังเลาะหนังออก ตุ๋นให้เปื่อยก็ ก็บอกแล้วว่ากินขาหมูตุ๋น กินง่าย
ไม่มันก็ไม่อร่อยดีบ้าหรือเปล่า
ๆอืม ก็ฟันไม่มีเนาะ เอาครับ เอาเป็นว่ารีวิวการทำอาหารมื้อนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้น
พูดมาก
สำหรับ แกงปลาแกงกะทิปลาสวายหน่อไม้ดอง แล้วก็ซี่โครงหมูย่างนะครับผมครับ สวัสดีครับ
อืม